สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยากันนะคะ โดยเริ่มจากการใช้พริกแกงน้ำยานะคะ ซื้อมานะคะในราคา 20 บาทนะคะ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าอร่อยนะคะ เคยกินหลายอย่างมาก แล้วก็ ทำง่ายๆ ก็เลยใช้เจ้าปลาทูน่านะคะ นี่ทูน่ากระป๋องนะคะ เป็นน้ำยาทูน่า ปกตินะคะ เขาบอกว่าใช้เนื้อปลา 300 กรัมนะคะ อันนี้ 175 เราใช้ 2 กระป๋องนะคะ ต่อพริกแกง 1 ถุง พริกแกง 20 บาทนะคะ แล้วก็ใช้เนื้อปลา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าขยันหน่อยจะซื้อปลามาต้มแล้วก็ยีเองก็ได้นะคะ เราก็มีวิธีทำให้หลังซองค่ะง่ายๆนะคะ นี่ลูกชิ้นปลานะคะ อยู่บ้านทำกินเองง่ายๆ นะคะ เราก็จะ ผัดเจ้าเครื่องปรุง คือผสมตัวนี้ให้เข้ากันกับ ตัว ปลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะนำกะทิลงไปผัดนะคะ เพื่อที่จะได้ความเข้มข้น อันนี้น่าจะได้เยอะมากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าปลามันเยอะ ปลาทูน่าก็อร่อยไปอีกอย่างนึงนะ โอเค เราก็ตั้งเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดเครื่องแกงนะคะ ให้เข้ากันนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมปลาทูน่ามากเลย ผัดเครื่องแกงให้เข้ากับปลาก่อน จริงๆให้เอาไปตำนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรามาผัดง่ายๆให้มันหอมกับเครื่องแกงไปเลยนะคะปลา กลิ่นเริ่มออกมากแล้ว นะคะ หลังจากผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กะทินะคะ ซึ่งเราใช้กะทิขวดนะคะ 200 กรัมนะคะ ขวดหนึ่ง ซองนี้จะทำได้ 500 นะคะ ใช้ 200 ml นะคะ ผัดให้เข้ากับน้ำยาก่อน น้ำปลาเข้มข้นมากเลยค่ะ ทำกินเองก็ไม่ได้หวงปลานะคะ หลังจากที่เราผัดจนหอมนะคะ แล้วก็เข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ 300 ml นะคะ กะทิอีก 300 กะทิใช้ทั้งหมด 500 นะคะ จะใช้กะทิกระป๋องก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กะทิ คั้นสดก็ได้ค่ะ อันนี้ง่ายๆนะคะ เราก็เลยใช้กะทิกระป๋องนะคะ ทำด้วยความง่ายทุกอย่าง แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ 300 ml ค่ะ เพื่อไม่ให้มันข้นเกินนะคะ สูตรนี้จะเสิร์ฟได้ประมาณ 4-5 ที่นะคะ ก็พอดีกินนะคะ มื้อหนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมลูกชิ้นปลานะคะ วันนี้จะใช้ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ ของแมนเอนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะดูน่าทานมากนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ลูกชิ้นปลาก็อยู่ที่ว่าเราจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ดูแล้วแบบว่าลูกชิ้นดูน่าทานมาก สีเริ่มสวยค่ะ แล้วเราเขาเดือดนะคะ แล้วก็ปรุงรสนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมต้นหอมนะคะ แล้วก็เสิร์ฟได้ โอเคค่ะ เราก็จะปรุงรสกันนะคะ ก็ ปรุงรสตามชอบนะคะ เดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ให้นะคะ ว่าที่ใช้แล้วเท่าไหร่แล้วอร่อยนะคะ ก็ตัดด้วยเกลือก่อนนะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะแค่นี้เอง เราปรุงรสเรียบร้อยนะคะ เราก็เติมต้นหอมนะคะลงไปนะคะ ที่หั่นทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมจีน น้ำยาปลาทูน่าของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ น้ำพริกยี่ห้อนี้เผ็ด แบบอร่อยอะหอมมาก ลองทำกันดูนะคะ หลังจากเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องเคียงนะคะ กินด้วยมีสับปะรดไข่ต้มขนมจีนนะคะแตงกวามะเขือนะคะหัวไชเท้าผักกาดดองสตอถั่วงอกนะคะผักบุ้งแล้วก็โหระพานะคะ หรือใบแมงลักก็ได้นะคะ เราจะมาทำขนมจีนน้ำยาปลาทูน่านะคะ แล้วเดี๋ยวมีเทคนิคกันยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ